ไล่กินฟรี เข้าไม่ได้นะจ๊ะ เป็นไหนจ๊ะ มีฟรีแน่งานนี้
จะไปตั้งนานแล้ว
กินฟรี มือน่ะ
เล็กจะแพ้เอานะนี่
ชนะดิพี่กินฟรี เข้าฮอตไม่ได้ให้เข้าตาอาบ ทำอะไรไม่ได้ จบ โดนฟรีตัวหนึ่งด้วย
โอ้ยถ้าไม่หนีนะเสร็จแล้วตะกี้ ถ้าไม่หนีตัวนั้นนะเสร็จแล้ว ถ้าไม่หนีตัวนี้โดนสามไปแล้ว
เข้าฮอตไปอีก มานี่ไปไม่เจอดีกว่า มานี่ก็จับ ออกมาดีกว่าอยู่ตาอับไม่ดี หนักหน่อยนะ ขึ้นสองอ่ะ ขึ้นสองบาทครับผม
ขุนเติงหรือกันตะพรมครับ
เทพเทพ
เทพอยู่แล้ว
เทพกับ เซียน
อยุธยามีอะไรไม่โกงก็ไม่ชนะ
ไม่ตัวหนีวะ
ต้องลายเหรอ
เทพเนาะ
5 ต่อ 6เหรอ
รออะไรเล่า ไปดิ เออ เล่นฮอตไม่ได้เล่นเบี้ย อาหารว่างนี่มันได้ไหมเนี่ย ของว่างเนี่ย
เจอแล้วเสียบเลย แม่มันไม่ตาย
เอ้า
เซตมันเต็มเลยวะ
จะไม่แย่นี่ จะแย่แล้วเอามากิน
ให้ทีแล้วบุญเติม
หนีบเรา
สองเลยว่ะ คนละสองมา เหี้ย
ไม่ไหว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 
เกือบเนี่ย
ไอ้ไวว่ะ
กินอ่ะ กินเลย
อ้าวบุญเติม
ตกมุมพอดีออกโง่ชิบหายเลย
ฮอตออกไม่ได้ด้วย
เนาะโอ้
อ้าว
มาอ้าวอะไร
กินเขาทำไมวะหน้า
เห็นแกกิน
เราไม่
เข้าเป๊ะ
แพ้เลยบุญเติม
ไม่แพ้ เขาน่ะจะแพ้เราสูง
พัดกี่ตัววะน่ะ
เขาก็ออกไม่ได้
ทำไมจะออกไม่ได้อะเอาไว้ทาอะไรอ่ะแล้วมันจะเดินตัวไหน
ไปไหนจ๊ะ อ้าว
เจ็บตัว แทนที่จะล้มหัวหน้าเอ้ย
มันล้มไม่ได้มันล้มไม่ได้สอง
ทำไมยังไม่สอนเราก็มาจับกินฮอตมานี่ โอ้ทำไมมันจะไม่ได้
ไม่ได้
อืม <laughs> ช่วงนี้เขาเมาค้างไง
หนีดีกว่า
เออ มันล้มไม่ได้เถียงนั่นแหละ เชื่อผมยัง ผมมองข้างนอกเล่นมองออกอยู่แต่ว่าถ้าเล่นเล่นไม่เป็น
ไปสุดเลยดีกว่า
เสื้อเขาย่างมัน ชนะเลย <laughs> เอ้าต้องให้ลมอีกคือบลมอ่ะ
หลงโมมีประโยชน์เสีย2-1ไอ้ไร เสีย2-1จะเป็นบ้าบอก
มันมาอยู่นั่นจ้ะ
นี่ไปแบบเทพๆนี่2-1ก็เอาเดี๋ยวเราเข้าอีก
ปั๊บปั๊บมันก็ชนะตัว
บ้าก็ล่มต้นนี่เสียละหนึ่งเสียสองเหลือ3-2เหลือ2-1มันลำบาก เฮ้ย
ไล่กินน่ะ
ไล่กินบ่ได้
ครับ
ฮอตเขาก็มี
ฮอตเขาตาย
แบบนี้ชั่วกลัวนี่ให้ เอาแบบนี้
จะลมจะกินฮอตเขาเลยมัน
นี่ไปไหนนี่อีโปมันไปใส่นี่
กินฮอตสองตัวผม
บ้า
เอ้าบ่เสียอีก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งละ
มันนี่รถมาที่อยู่มุมพุ่น
ก็เราสูงกว่าไง
ไล่มากองกันอยู่นี่เอลี
ไอ้ตัวนี้สูงไม่มีประโยชน์ หาหน้ากินฟรีเราต้องเอาให้เก็บ
ออกมาได้สัก
งอกออกไม่ได้เลย
เสียสละ แล้วก็เดิน
เดินเบี้ยมาแพ้เลย
ได้สองไม่ได้สองเหมือนเดิม มันก็บ่ได้สองคือเก่า
รอเลย
เออ โอ้เขาบอกกินก่อนเขามันสวยเลย
แพ้แล้ว
ถ้าล้มเมื่อกี้เนี่ยแพ้ล้มมันจะแพ้ถ้าล้ม เพราะว่าเขาเยอะกว่า
เสียนไปว่ามันขาดจากว่าเนี่ย
ลองนะต้องเดินด้วย
มาตกตา
ไปแล้วจ้า